สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวดิ
ชื่อเด็กหญิงรสลินจันทราเกตมสองทับสี่เลขที่ยี่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธัญพรดมซ้อนค่ะมสองทับสี่เลขที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปริพัฒน์เบียนเสือ อยู่สองทับสี่เลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนรุราสุวรรณเอี่ยมทอง อยู่ชั้นสองทับสี่เลขที่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมุนิสาศรีสว่าง อยู่ชั้นม สองทับสี่เลขที่สิบแปดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรุณีเจริญยิ่ง อยู่ชั้นอยู่ชั้นม สองทับสี่เลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอเรื่องกบเหลาดินสออัตโนมัติค่ะ ข้างในมีแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ มีกบแล้วก็มีสายไฟค่ะ ไม่ตัวให้ดูใช่ไหมยัง
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เยี่ยมเลย ผู้ใดไม่บอกมันเสียงดังบอกฟัง พูดหน่อยได้ไหม
มีใบมีดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
มอเตอร์ตัวใหญ่เลยอ่ะ ใช้แบตเตอรี่เยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบมีดมันจะปั่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะไม่งั้นมันจะไม่หมุน
เอ่อสิ่งประดิษฐ์นี้เราจะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ เอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน
ประหยัดเวลาเวลาเหลาสีเหลาดินสอ
ประหยัดเวลาเหลาดินสอ แล้วก็พวกใบมีดพวกอะไรเงี้ยเราไปประยุกต์ทำอะไรได้อีกต่อยอด นอกจากกบเหลาดินสอแล้ว เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม ทำอะไรถ้าขยายเครื่องให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะหืม
ปอกแครอท
อะไรนะ
ปอกเปลือกแครอท
ฮะ ไม่ได้ยิน
ได้
โรงเรียนเครื่องปั่น
เครื่องปั่น
อะไรนะคะ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
เครื่องฟอก
เครื่องปั่นเหรอ อันนี้เราเอาไว้เหลาดินสอใช่ไหมมันก็ต้องเอาไปทำอะไรที่เกี่ยวกับไม้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ ถ้าเครื่องมันใหญ่กว่านี้ เอาไปต่อยอดทำอะไรได้อีก
กูไม่คิดว่าตัดแบบจะตัดได้เราไม่แค่นี้
อ่ะ